โอเคนะครับสาขาสังคมพร้อมแล้วนะครับ พวกเราสาขาวิชาสังคมศึกษา พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วครับ นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่าน พบกับสแตนเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์จากสาขาวิชาสังคมศึกษาเชิญรับชมเชิญรับฟังได้ณบัดนี้
ไม่มีการเล่นคู่แฟร์นะ เราไม่เล่นคู่แฟร์นะเนี่ย
ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อสร้าง เพื่อบอกทางกับเสด็จที่พ่อฝัน ภูมิปัญญาไทยเราก็แบ่งปัน หนึ่งเดียวนั้นคือพ่อภูมิพล พวกเราคนไทยทั้งชาติภูมิใจยิ่งนักที่ได้เกิดมาในร่มโพธิ์ทองของแผ่นดินไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราสาขาวิชาสังคมศึกษาขอน้อมเกล้าถวายพระอาลัย ดวงพระวิญญาณของพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยในการแสดงที่มีชื่อว่าตามรอยพ่อ
เห็นไหมคะว่ามีการเปลี่ยนผ่าน นะคะ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน
ผ่าน
ในหลวงนั้นทรงเป็นน้ำฉันเป็นป่า ทรงเป็นป่าที่จงรักภักดีใหญ่ ป่ารักน้ำน้ำรักป่าทุกสายใหญ่ เป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่ให้สมบูรณ์ พวกเราแสนเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา พวกเรามาในรูปแบบที่เรียบง่ายสบายตาไม่หรูหราตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ตรงไหน
มันเป็นคอนเซ็ปต์ค่ะพอเพียง
พอเพียงตรงไหนมันเพิ่มมาเปิดสาขาอื่นเขานี่นะ
5 6 7 8
โดนเลยเหรอ
ชีวิตนี้ต้องมีสุขทุกให้ผม ความพอดีที่ทำนาน่านิยม ร่วมชื่นชมตามรอยป่าชาติเจริญ
5 6 7 8
การบินและพยาบาล การบินและพยาบาล
ขออัญเชิญมาร์ชมหาวิทยาลัยนครพนม อันเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้า
อันเป็นที่รักยิ่งของข้าพเจ้า มหาวิทยาลัยนครพนม
สัญลักษณ์ประจำสถาบัน 3 4
เชียร์ มหาวิทยาลัยนครพนม พวกเราเกี่ยวข้องพวกเรารวมแรงรวมใจ เป็นสถาบันอันเกรียงไกร รุ่งเรืองวิไล สร้างสรรค์ประชา การศึกษา
มีอะไรอีกน้ำหอม เรียบร้อย
รักษาชื่นชม เกียรติศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยนครพนม เป็นมิ่งขวัญชาวประชาได้อบรม ต้องเกียรตินิยมทั่วแคว้นอินโดจีน
ว่ากลิ่นธูปมาจากไหน ไปไม่ไหนเลย
ไม่ได้กลิ่น ลดกลิ่นเสียงนะคะ
ที่ดีที่ดี
โคดีหมดเลย ธรรมดา
โอโฟเลยเนาะได้กลิ่นด้วย
โอ้ย
จุดเทียนบวงสรวงไง
5 6 7 8
มีมหา
ละครเวที ดูละครเวที ไปแล้ว
5 6 7 8
มือซ้ายแทนใจป่ามือขวาแทนหัวใจสองมืออันยิ่งใหญ่น้อมลงไปขอบคุณครับ
แล้วควรจะมีผู้คน
สาขาสังคมศึกษาขอขอบคุณครับ